เอาละครับที่นี่ทตโทริ
แอนนูน
เป็นโมจิจริงด้วย
สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาอีกแล้วนะครับและวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่จังหวัดทตโทริซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับที่อยู่ภูมิภาคชุโงกุหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรเราถึงต้องมานะครับต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เป็นจังหวัดเดียวในญี่ปุ่นครับที่มีทะเลทราย และยังเป็นบ้านเกิดของโคนันผีน้อยคิทาโร่
เออ <laughs> เดี๋ยว
และเป็นหนึ่งในจังหวัดที่จับปูได้เยอะที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วย
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
ทริปนี้เรามากับตี เอ๋อโอมเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับจังหวัดทตโทริกันว่าจังหวัดนี้มีดีกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ แล้วสำหรับทริปนี้คนที่พาเรามานั่นก็คือการท่องเที่ยวจากทตโทรินั่นเองเขาบอกนะครับว่าเขาอยากให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักจังหวัดนี้นะครับ และสำหรับที่แรกที่เขาพาเรามานะครับนั่นคือตลาดปลาคาโรอิจิตลาดปลานี้นะครับของขึ้นชื่อของเขาเลยนะครับนั่นก็คือปูนั่นเองแต่วันนี้เราไม่ได้มากินปูครับ เพราะเราจะไปกินแกงกะหรี่สีชมพู
เผาแกงกะหรี่สีชมพู
และสำหรับแกงกะหรี่สีชมพูเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า รสชาติเนี่ยมันหวานหรือเปล่าจริงๆผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารสชาติมันเหมือนแกงกะหรี่ปกตินี่แหละเผ็ดๆแต่ว่ามีส่วนผสมของบีทรูทครับมันเลยทำให้แกงกะหรี่เนี่ยออกมาเป็นเหมือนสีชมพู
ด้านหลังนะฮะจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเข้าฟรี
ครับ
โอ้ยตัวนี้เบิ่มมากอะ ที่หน้าเหมือนมึงอะปลาไหลมอเล่
น่ารักน่าเอ็นดูลูกไงปลาไหลที่ร้องเพลงเรกเก้
อะไรวะ
ไอปลาไหลบ๊อบมาเล่อะ
This is love this is love this is love โคตรใหญ่อะ
ใหญ่กว่าหัวตัวแค่ช่วงตัวก็ใหญ่กว่าหัวแล้วอ่ะ
นี่ ครับผม
ลองเป็นปูวันหนึ่งไง
รู้ไหมวันนี้เขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
ใครใส่โง่ ใครใส่โง่
เราทำได้แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ฝนตกครับ
ฝนตกหนักด้วยไม่ได้ตกธรรมดาครับผมนะฮะและตอนนี้นะครับเรามากันที่
อีออนนะ
อ๋อ เมื่อกี้ฝนมันตกไงพอฝนมันตกปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราจะต้องเปลี่ยนโปรแกรม
ครับผม
ที่ Tottori เนี่ยมีที่ช้อปปิ้งนะไม่ใช่ไม่มี
ครับผม
มาเนี่ยก็มาช้อปปิ้งกันได้นะครับ มาแล้วครับมันหอมไม่ใช่หรอกเดินผ่านมาแล้วมันหอมมากผมก็เลยซื้อมามีรสกล้วยกับรสธรรมดานะครับอันนี้น่าจะธรรมดา
อร่อย
ธรรมดาเลย อุ้ยกล้วยอร่อยมากห้างนี้คนเยอะมากครับมีหมดอ่ะมีแบบของแบรนด์เสื้อผ้ามีร้านชื่อแปลกๆเยอะเหมือนกัน
น้องมีขนาดรถยนต์ยังมีขายเลยเมื่อกี้
ใช่
มา
นี่คือเกมรูปแบบใหม่ครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนคือมันเป็นลูกตะกั่วเหล็กเราขี้แล้วก็ให้มันไหลลงใช่ป่ะแต่ถ้ามันไหลลงไอ้ตรงโกเนี่ยเราก็ได้ไปเลย500
ครับผม
เยนเลยเว้ยเลื่อนมาก่อนฟื้ดแล้วก็ตักครับดูครับได้กี่ลูกครับ
โอ้มันแข็งนี่
โอ้โห ปรากฏไม่ได้สักลูกเฮ้ย พูดเป็นเล่น
ได้จริง
บู ไม่ได้ตักง่ายอย่างที่คิด เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโห
นึกว่าจะแบบจะมาเป็นกอบเป็นกำโอ้ยแต่อ้าวโอ้
เอ้า
อ๋อแล้วก็ต้องไอ้ลงไอ้รูฟ้าและรูฟ้าต้องมาลงโอ้โห
เรามาลงไอ้รูปอะ
ผมบอกเลยอันนี้แบบ
หลอกลวงมันทำให้เราดูเหมือนง่ายไง
หล อกลวงผู้บริโภค บู 1,000 เยนครับ
ดูว่าจะได้อะไรนะคะ มี Nintendo Switch มีหลายๆอย่าง
ครับผม
อีหยังกา
บาลาเยีย
บาลายาพี่โอมชอบไหม ขายต่อ
1,100
ตื้อตื้อตื้อ 1,000 เยนไม่เป็นไรตังเอ๋อ
1,000 เยน
เฮ้ย
เนื่องจากฝนตกนะครับตอนแรกเราต้องไปแซนดูน
ครับผม
นะครับแต่เราย้ายมาที่นี่ครับมังงะแฟคทอรี่นะครับ
ฮะ
โกโชโอยาม่า
ครับผม
หรืออาจารย์ที่เขียนเรื่องโคนันเจ้าหนูยอดนักสืบ
นะ
นะฮะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าที่เนี่ยเป็นบ้านเกิดของคุณโกโชโอยาม่าอันนี้เป็นที่ขายของที่ระทึกนะครับ
ระลึก
จริงๆผมไม่ค่อยอินนะ ผมไม่ค่อยได้ดู
เพราะไม่รู้จักสักตัวใช่ป่ะ
นี่ไอ้นี่ใครอ่ะ
อะไรนะไอโมริรันไงนางเอกคุณก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอันนี้อ่ะ
ไฮบาระไอไงปะโถ
เออแล้วเนี่ย
อายุมิ
โอ้ยตาย
อะไรวะเนี่ยโอ้ไร้สาระอ้าวมิสึฮิกะก็มาเหรอเนี่ย มันมีตู้ติ๊กเกอร์ให้ถ่ายด้วยเจ๋งว่า
กรุณาใส่เงินตามจำนวนที่ต้องการชำระ
ที่มัน item ในตำนาน
ครับผม
นาฬิกายาสลบ ระบบใส่แบบไฟฟ้าเฮ้ยเฮ้ย ผมรู้ตัวคนร้ายแล้วนะ ฮะ ท่าน นี่ฮะ บัตรราคา700 เยนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าคนมากันเองอ่ะเขาจะมาลงสถานีตรงนี้เป็น JR ตรงนี้ซึ่ง
เราก็เดิน
เราเดินมาเนี่ยจนถึงพิพิธภัณฑ์ที่เราอยู่ตรงเนี้ยประมาณ20นาทีใช้เวลาแต่ระหว่างทางอ่ะก็จะมีแบบ
อ๋อ
ตัวการ์ตูนต่างๆให้เราถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ให้ไปเก็บ
ใช
นี่นะ
่
นี่เป็นเกมถ้าตอบถูกหมดจะได้รางวัล
ใช่ จะได้รางวัล
มีโต๊ะทำงานอาจารย์คืออาจารย์เขียนที่นี่เหรอเนี่ยนี่โต๊ะทำงานของอาจารย์โกโชโอยาม่านะครับจำลองให้เหมือน
ขอลองนั่งได้ไหม
อ่ะลองนั่งดู
เอ้ยเฮ้ยเก้าอี้อาจารย์แม่งพีกว่าร้องหนเนี่ยเอลองเอ็นลองเอ็น มันเอ็นได้มากกว่านั้น เอ็นได้มากกว่านั้นจริงๆ
เชิญเชิญเชิญ เขาบอกว่าโคนันดังที่ไหนบ้าง ก็อันนี้คือรูปแบบนะที่เขาขายในประเทศต่างๆนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละประเทศ อันนี้คุณตอบหมดแล้วเหรอ
ใช่
คำตอบเนี่ยหาได้ในนี้
ครับผมตอนนี้
ลองเล่นดูและนี่ครับคำตอบนี่คือรองเท้าพลังเตะแรงสูง เฮ้ย
เฮ้ยใช่ด้วยว่ะอันนี้คืออะไร
ผมไม่รู้อ่ะ
ไอ
เครื่องพิมพ์ดีดพิจฆาต
กล่องข้าวน้อยค่าแม่
จริงวะเนี่ยเลี้ยงควายอยู่
จริง เลี้ยงควาย
ทำนาแม่เอากล่องมานิดเดียวนี่เอาเกวียนชนแม่แม่งเลย
ทำนานเหนื่อย เออ ครับผม
บ้าบอที่สุด นี่มันหูกระต่ายเปลี่ยนเสียง และนี่คือหลักฐานสำคัญ นี่มัน
นี่มันคดีในห้องปิดตาย
ไม่ใช่นี่มันชิปมัง
และนี่คือคดีในห้องปิดตาย เห็นไหมเสียงดี
คดีในห้องปิดตาย เฮ้ยโอ้โหเทปยังติดเต็มเหมือนเดิม หลักฐานยังเหมือนเดิมแต่เข้าห้องไม่ได้แล้วนะ
นี่ไง แล้วก็นี่พอเปิดเสร็จเฮ้ยห้องปิดตายแล้วพอแบบผู้ร้ายเข้าผู้ร้ายก็แบบเอ้ยแล้วก็ทำไปเป็นดึงไงแล้วคนนั้นก็จะเห็นเอ้ยมันมีเศษสติ๊กเกอร์แปะอยู่
ไม่คุณเป็นโจรกระจอกแหละโจรกระจอกอ่ะ
เอาละ
ทีนี้คุณจะไปใช้กับใคร
ใช้หลอกเมียที่บ้าน
หลอกไปที่บ้านเหรอ
ครับผม
บ้าแล้ว
ว่าเราอยู่บ้าน
เราเป็นห้องปิดตาย
ครับผม
เอาตั๋วไปวางได้ครับพอวางเสร็จปุ๊บ
ที่วางให้ไหนค่ะ
ก็จะมีโคนันโผล่มาไว้ของผมแต่ของผมเป็นรูปสายฟ้านะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
หมดเลยเหรอ
เฮ้ยได้ของรางวัลด้วย
เอ้ยถูกหมดเลยเมื่อกี้ที่เราตอบ
คืออะไรอ่ะ
ที่ระลึก
อ๋อที่ระลึก มาคาเฟ่โคนันแต่ว่าปิดหมดแล้วอันนี้ก็เป็นขายของที่ระลึกเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าของที่นี่เนี่ยไม่มีขายที่อื่นนะฮะมีขายเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับเป็น limited edition ก็คือจะต้องมาที่เมืองโคนันนี่แหละที่ Tottori นะครับถึงจะได้ของพวกนี้ใครเป็นแฟนโคนันคือต้องมา อันนี้เป็นสถานีรถไฟครับเป็นสถานีโคนัน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านที่มีชื่อว่าเวงชิงโดอังไซโก
อ่า อย่าเพิ่ง
อะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไตโชกัน
ครับผม
นะครับเราจะมากินนะครับเขาเรียกว่าเป็นทโทริวากิวยากินิคุนะครับร้านเนื้อย่างซึ่งเป็นหนึ่งในเนื้อย่างที่ต้องมากินที่ทโทริเดี๋ยวเรารอดูว่าเนื้อย่างทโทริจะเป็นอย่างไร
ยากิ ไม่ชื่อ ครับผม
จะอร่อยแค่ไหน
นะฮะ
ชมครับ
ครับผม
เขาบอกว่ามีอันนึงอร่อยสุดในโลกอีกอันนึงแย่ที่สุดเกินคำบรรยายอันนี้คืออันนี้นะครับ
แย่ที่สุดในโลก กินเป็นไง
อันนี้นะครับ
ลมมันตีขึ้นแก๊ส แก๊ส
จ้าเฮ้ยแต่มีอันนึงอร่อยมาก
เฮ้ยอันนี้กินเหมือนลูกอมที่เรากินเด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนไอ้เนี่ยโคล่า อะไรครับ
เฮ้ย
ว่าอันนี้ไม่อร่อยอ่ะ อันนี้มันยักษ์อะไออันนี้อร่อย อันนี้เหมือนจุ๊บจุ๊บโคล่า อันนี้นะครับ เนื้อโทริวากิว จุ่ม เริ่มจาก
ไม่ชอบไอ้นี่อยู่แล้ว
โคตรอร่อยโคตรอร่อย ตืดตืดตืด
อร่อย อร่อยมาก
เอองงนิ่มมากแบบละลายในปาก ผมถึงขั้น ว้าวออกมา เออ ว้าวออกมาเฮ้ยดีมากเลย แก
เช้าวันที่2หน้าตาจะดูง่วง
ครับ
แต่เรา
ง่วง
ครับเมื่อคืนจัดหนักไปหน่อย นี่เรามาถึงแล้วนะครับทตโทริแซนดูนะครับ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่ เพราะว่าที่นี่คือทะเลทรายไปดูกันครับ
ฉันคือวิญญาณที่ทุกทรมาน
เนี่ยทั้งชีวิตขายและหิวมุกเดียว คือเล่นเป็นหวี แล้วก็รอบๆจะมีของกินนะครับแล้วนะครับ ที่นี่คือ sand bank เขาบอกว่าที่เนี่ยนะครับคือเนินทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ทรายอ่ะ มันกว้างขึ้นทุกปี
หรอ
ใช่ ปกตินะครับ ตรงนี้จะมีอูฐอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นอูฐตัวขนๆ แต่วันนี้ลมแรงนะครับ อูฐไม่ออกนะ อูฐลาพัก อูฐไม่มาทำงาน
ลมหักแก ไม่ไหวแล้วแม่ หนาว
ตอนนี้มันยากมาก เพราะว่าทรายมันยังเปียกอยู่แล้วลมก็พัดแล้วฝนก็ตก แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเรามีฟุตตอนที่มันสวยอยู่ ทุกคนไปดูตอนที่มันสวยครับ ไป มาครับ ตอนนี้เราอยู่ทางไหนตรงข้ามเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบที่ซื้อของนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราจะขึ้นกระเช้านะครับ ด้านบนของแซนดูนนะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ผมบอกเลยนะครับว่าสบายใจได้
ครับ
ไม่มีอะไรล็อก
มีแต่มีตะข่ายรองด้านล่าง
ปกติญี่ปุ่นอย่างนี้อยู่แล้วปลอดภัย เออ ดื้อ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 อาฮูอาฮู ตรงนี้ก็เรามาถึงแล้วเนินทราย หนาว มากๆเลย ลมมาพัดกูก็หนาว นี่คือการสร้างภาพในโลกโซเชียล โอ้ ว้าว
โอ้ย I feel good
เรา
กำลังจะไปกิน
ชาบูโมจิ
ใช่เปล่า
ใช่เราถามแล้วชาบู
ชาบูโมจิเหรอบ้ามีของอย่างนั้นในโลกด้วยเหรอปกติเรากินชาบูก็ชาบูโมจิก็โมจิแต่นี่มันคือชาบูโมจิโอ้
โมจิก็โมจิ
เราจะมาเริ่มทำการนะครับชิม
ครับ ครับชิมคือกุ้ง
นะครับ ใช่ครับ
ครับผม อ้าวดีเจนุ้ย
หนุ่ยว่านะคะ
เฮ้ยอร่อยอะดิ
น้ำซุปอร่อยมากอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะ
ฮะ
แปด
8
อุ้ยอุ้ย
9อุ๊ยอ๋อมันละลาย
เฮ้ยเป็นโมจิจริงด้วย
เฮ้ยนี่
อืม อืม
อ๋อร้อน
และนี่เราอยู่ในเมืองคุราโยชิหรือเมืองร้าง อ๋อไม่คนน้อย คนเมืองเก่าครับเขาบอกว่าประวัติที่เนี่ยเป็นเมืองที่มีอายุมากกว่า 1,500 ปี
ครับผม
เฮ้ยมันเก่ามากนะแกก็มาเดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับที่นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะน้ำใสนะ
น้ำใส
เห็นตัวปลาอันนี้จะโชว์ว่ายน้ำเหรอครับ
ใช่ครับผม
ครับ 1 2 3 อยากกลับที่จดแต่ก็เคยครับ เขาบอกว่าที่เนี้ยในบ่อน้ำเนี้ยมันจะมีปลาครับแล้วมีตัวหนึ่งหน้าเหมือนคนบอกว่าถ้าใครเจอตัวหน้าเหมือนคนจะโชคดี เจอแล้วปลาหน้าเหมือนคนเหมือนจริงด้วย
อันนี้คนหน้าเหมือนปลา
นี่หน้าเหมือนคนตัวนี้
I could look at a million faces and never find one that gets.
อาติอยากสักมังกรนะ เราจะไปต่อที่ต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวนั่งรถบัสไปอีกประมาณ30 นาทีก็จะถึงที่หมายนะครับได้เส้น
ครับ เฮ้ย
มาถึงแล้วนะครับเราขึ้นมาบนเขาอีกหน่อยหนึ่ง กันหิมะกันน้ำแต่ไม่กันหนาวนะครับ นี่เราอยู่กันที่ไดเซนนะครับเป็นชื่อเมืองชื่อภูเขานะแล้วก็รีสอร์ทนี้ด้วยก็ปกติเนี่ยมันจะเป็นสกีรีสอร์ทนี่แหละบังเอิญนะวันนี้ปิดแต่ว่าเขาให้เข้าได้
ครับผม ให้เล่น ในนี้ได้เป็นลาดเลื่อน
พร้อมแล้วครับ
ได้อะไรมาเล่นนะ
อุ้ยอุ้ย หัก ไปกู
เป็นไงบ้างฮะ
เฮ้ยสนุกอะ แบบที่ไม่เคยมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ทั้งตัวครับเต็มไปด้วยหิมะเดี๋ยวผมขออีกรอบหนึ่ง หิมะตกแล้ว
หิมะตก
หิมะตก สนุกมากครับสนุกมากหิมะตกด้วยอยากเล่นข้างบนลงมาเลย
แต่ไม่รู้เบรกยังไง เบรกคือล้มอ่ะเบรกคือต้องล้มอ่ะ
<laughs> ความก็คือเบรกอะเราจะไปที่ต่อไปอะ Welcome นะครับทตโทริฮานาไคโรที่นี่เป็นเหมือนกับสวนดอกไม้นะครับไปฮะเฮ้ยโอ้แต่งตัวชิคๆ
Let it go
อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
แสดงไง
อ๋อแสดง
เออ
อุ้ยตอนหิมะตกกลางสวนดอกไม้สวยมากครับ เขาบอกว่ามันจะมีดอกไม้ในแต่ละฤดูจะไม่เหมือนกัน กลางคืนจะเป็นแบบ illusions นะฮะก็คือเป็นไฟ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในนี้มันก็มาศึกษานะครับ ดูพืชพันธุ์ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะมาศึกษาพันธุ์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็บรรยากาศดีครับสวยงามนะครับตระการตา จุดศูนย์กลางของเสียง ไม่น่าเชื่อ เอ็กโค บ้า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  ใจเกิดมาเจอจะจ้า เฮ้ย เหมือนม้าฝูงใหญ่กำลังวิ่งไปแจงกิสคาน
เสียงม้ามาจากทางเหนือ
ปัญญาอ่อนมาก
เขาจะรำคาญเรา
ปัญญาอ่อน อันนี้ครับเรามาแวะนะครับ เป็นร้านขนมของฝาก อันนี้โมจิเหรอ อร่อยไหม เฮ้ยแต่ขนมอร่อยนะ เอาละฮะ ตอนนี้มาถึงทตโทริทั้งที เราก็ต้องมากินปู เดี๋ยวเรามารอดูนะฮะ มันจะมีอะไรบ้าง ในเซตที่เขามีให้นะครับ นี่คือปูซวยเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาหาร
ครับผมขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อของทตโทริ
ไอซูไวเนี่ยจะมีถ้าทั้งปี
ครับ
จับได้ทั้งปีแต่อีกอันนี้
อันนี้
มัตสึบะจะจับได้แค่ช่วงหน้านี้ ช่วงหน้าหนาวหมดประมาณมีนา
นี่ฮะเราจะเริ่มจากปลาดิบก่อน อร่อยมาก เนื้อปูล้วนๆนี่ อร่อย นี่คือเนื้อมัตสึบะ คนละแบบแต่อร่อยเหมือนกัน เรามาถึงโรงแรมแล้วนะฮะ โรงแรมนี้เนี่ยเขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่ก่อนเข้าไปเลย แล้วก็เอาไปใส่ rocker โอ้ห้องเป็นสไตล์ญี่ปุ่น Japanese เคียวริสุ Hotel Dormitory แล้วโรงแรมนี้นี่ก็มีออนเซ็นนะครับ เปิดตลอด แล้วก็ถ้าโชคดีพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปดูประมูลปูกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าหิมะตกอาจจะออกไปหาปูไม่ได้ แต่ถ้าออกไปได้พรุ่งนี้ก็จะมีประมูลปู แต่ถ้าไม่ได้ก็อดดูนะครับ งั้นรอเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ไป สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ตี 5กว่าๆเราจะไปลุ้นกันนะครับว่าตลาดปูเนี่ยมันจะเปิดหรือไม่
สวัสดีครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่
มาแล้ว ตลาดปูแล้วนะครับของทตโทริยังไม่เห็นวี่แววนะครับว่ามันจะมีหรือไม่มีดูเงียบเหงาเหมือนกันนะตลาดโล่งๆก็มีการแต่งตัวนะครับใส่รองเท้าครับ
เขาบอกหมวกมันจะมีทั้งหมด3สีใช่ไหมคะมีสีแดงเหลืองน้ำเงินแดงคือคนที่มาประมูลปูสีน้ำเงินเป็นร้านค้าที่มาดูวัตถุดิบสีเหลืองคือสื่อแบบพวกเราที่มาถ่ายทำข้อมูลแน่น
มีอะไร เหรอ
แต่หน้าไม่แน่น
จากที่เห็นทั้งหมดนะครับทำให้ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าอาหารของเขาสะอาดขั้นตอนค่อนข้างเยอะครับล้างมือล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้ามาคือเขาไม่ได้ให้ใครเข้ามาก็ได้นะครับคือต้องติดต่อมาก่อนแล้วพาเข้า นี่ครับปูมาลงนะครับปูมาลงเสร็จปุ๊บเราก็จะไปประมูลที่อื่นต่อหนึ่งรอบเนี่ยได้หมดนี่เลย
ถ้าไปจับปูแล้วปูไม่เต็มก็จะไม่กลับนะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับค่าน้ำมันค่าโดยสาร
ใช่
เขาเริ่มแจกกระดาษแล้วค่ะให้ประมูลปูเขาบอกว่าตรงนี้เขาจะประมูลใส่กระดาษเขาจะไม่เสียงดังเหมือนตรงที่
ปูมัสบะเมื่อกี้เขาจะตะโกนเลยโชนะโชไซ
จะมีสีสันชื่อเสียง เราไม่มีใครห้ามด้วยนะสำคัญ
เออ ใช่ เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับอาหารเช้าที่นี่แบบเวลี่กูดอลังการคือมันมีข้าวด้งที่แบบให้เราเลือกได้ว่าจะใส่อะไรบ้างเงี้ยอร่อยอ่ะ กลับมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมของเราครับแล้วเรากำลังจะพาทุกคนนะครับเดินไปถนนเส้นนี้นั่นคือถนนเค เค เคเคเคโดเคพูดพิคาโร่นะครับพิคาโร่ก็คือเป็นปีศาจนะครับเด็กหนุ่มเป็นการ์ตูนดังมากที่ญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่สมัยก่อนก็เนี่ยครับนี่คือหน้าตาคิทาโร่ครับคือเป็นการ์ตูนที่เอาพูดผีปีศาจของญี่ปุ่นเนี่ยตามตำนานที่เล่าเนี่ยมาทำเป็นการ์ตูนเขาก็ให้เดินเพราะว่าระหว่างทางเดินเนี่ยก็ได้เห็นตัวละครมากมาย
ปีศาจ เป็น ตัวละคร
ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับชื่อว่ามิซุกิชิเกรุโรดนะครับชื่อของอาจารย์นะครับที่เขียนเรื่องเกเกเกคิทาโร่ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์คิทาโร่นะครับ ผมกำลังอยู่ท่ามกลางพูดผีปีศาจ
เขาบอกว่าคนเขียนน่ะนั่นคิทาโร่อะ
อาจารย์มิซุกิ
ใช่มีแขนเดียวด้วยเพราะเสียแขนไปตอนสงคราม
อันนี้จำลองเป็นบ้านของคิทาโร่คือมันจะเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้นะครับแล้วก็นี่คือตู้จดหมายร้องทุกข์มันจะมีอีกาเนี่ยเอาจดหมายมาเสียบในตู้
หรอว่ามีปีศาจอยู่ที่ไหน
ใช่ ใช่แล้วมีใครกำลังเดือดร้อนร้องทุกข์และคิทาโร่ก็จะรับร้องทุกข์แล้วก็ไปจับปราบปีศาจให้
จัดการ
นี่ฮะขนมคุณพ่อตาเดียว
ครับผม
นะ
อันนี้เรียกขนมมันจู คือ ลูกชุบ
อร่อย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยต้องเล่นหน่อย
กระโดดเหรอ
ไปเราเดินถนนเส้นนี้นี่ร้านเริ่มเปิดกันแล้วครับ นี่ฮะเราจะไปคาเฟ่คิทาโร่มีกาแฟเป็นแบบรูปตัวละครต่างๆมันจะแบบเลือกไม่ได้เหมือนว่าเราสั่งแล้วเขาก็จะทำมาให้เอง โอ้
ได้อะไรอ่ะ
ของรางวัลอยู่ในนี้ไง อุ้ยอลังการหมดที่เนี่ย
ไหนได้อะไรขอดูหน่อย
ได้แฟ้มไปใส่งาน
500 เยนนะฮะอันนี้
นี่ฮะมีสินค้ามากมายนะครับโดยเฉพาะอันนี้คืออันพีคสุดครับ อันนี้ครับแปลงร่างครับใส่ชุดเหรอ
เป็นปีศาจกำแพง
ผมได้เป็นอิตันโมเมนต์คิทาโร่ father
ลูกตา
นี่เราจะมาเล่นเกม อ๋อดูแลดันให้มันหลุดไปข้างหลังโอ้ยก็ยากเหมือนกันนะ
โดนปะไม่โดนอะไรเลย
เอามาแจกทุกคน ไม่ได้อยากของรางวัลอะไรหรอก
ถ้ามันได้นั้นได้อันเดียวแบ่งไม่ได้ใช่ไหม
เราจะเอาไอ้นี่คนละสี่อันยิงเล่น
ยิงเลยอ๋อ
นั่นแหละ กลับมาโรงแรมนะครับแต่ว่าถึงเขาจะพาไปดูห้องนะครับเป็นห้องใหญ่เขาบอกว่านอนได้4คนห้องนี้เผื่อใครมาเป็นครอบครัวเป็นหมูคณะมากับเพื่อนฝูง นี่ทวินรูม ห้องนอนได้4คน อุ้ยนอนยากเหมือนกันนะ4คนไม่ใช่นี่มันห้องน้ำ อุ้ยโอ้นี่ก็นอนยากเหมือนกันนะ4คน นี่มันห้องน้ำดีครับมานอนเป็นครอบครัวครับเดี๋ยวเรามาดูอองเซ็งกันบ้างนะครับเขาอนุญาตให้เราถ่ายอองเซ็งด้วยตรงนี้ซักผ้าตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
อันนี้สำหรับแต่งตัว
ครับผมโอ้ นี่ฮะก็เวลาลงออนเซ็นครับอาบน้ำก่อนนะครับบ่อน้ำเย็นครับบ่อน้ำเย็นข้างในเป็นซาวน่าครับและนี่ครับ ออนเซ็นเอาคือดอคือ มีออนเซ็นเท้าอยู่ข้างนอกนะครับใครมาแช่ก็ได้ ไปรวดเดียวเลยนะร้องอ่าฮ่า วันนี้ที่เรามาถึงครับที่นี่คือนาชิโคะ Museum ที่นี่ครับเขาจะมีตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะครับของลูกแพรนะครับเดี๋ยวจะมากิน soft cream
นี่เข้ามาได้กินเลยอ่ะสุดยอด
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เราไหล
ทำไมอ่ะ
ไอ้กลิ่นหอมเตะจมูก
เขามีให้กินนะโอชู หวานกรอบหอมอร่อยอันนี้ตะโกะ อันนี้ก็ดีอันนี้คือชินโฮ อันนี้หวานหวานอร่อยเลยอะ ห้องนี้นะครับลูกแพรจากทั้งโลกของเราเลยรวบรวมไว้ให้ เนี่ยห้องนี้ก็เป็นแบบให้เด็กๆมาเล่นแล้วก็ศึกษาหาความรู้ นี่ครับต้นจริง มื้อเย็นที่โรงแรมเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับมีตั้งแต่ซูชิสเต็กเนื้ออุ้ยมีเยอะอะ ดีทุกมื้อเลยอะทั้งเช้าทั้งกลางคืนมาต้องกินบุฟเฟ่ต์ครับ นี่คือตอนกลางคืนนะฮะตอนนี้ครับเรากำลังเดินไปไอ้ตรงถนนเส้นเดิมนะครับนี่ฮะตอนกลางคืนเขาจะมีแบบ light up ฉายเป็นเงาตามพื้นเป็นแบบภูตผีปีศาจ
พวกมึงไปทำอะไรกัน
วิญญาณไหมเนี่ย
เสียงเปลี่ยนว่ะ
เวอร์ไม่มีใครเสียงเปลี่ยนหรอกถ้ามาอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
พวกมึงจะต้องตายทุกคน
กูไม่เชื่อมึง
ไหนไหนไม่มี น่ากลัวสุดในบรรดาทั้งหมด ตอนนี้ครับเราสองคนนะครับมาอยู่ที่สนามบินฮิโรชิมาแล้วนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าทตโทริเนี่ยเป็นที่น่ามาเที่ยวมากเพราะว่ามันแบบเมืองมันน่ารักอะนักท่องเที่ยวไม่เยอะมากจนเกินไปนะอาหารอร่อย
ทีเด็ดคือปู
ดีมากนะฮะก็อยากให้ทุกคนมานะครับถ้าอยากมาเที่ยวทตโทริอาจจะบินมาลงโอซาก้านั่งรถไปหรือว่าอยากมาแบบบินฮิโรชิมา เพราะว่าฮิโรชิมาตอนนี้มีบินตรงของนกแอร์แล้ว
ใช่
ก็บินมาเที่ยวฮิโรชิมาก่อนแล้วก็เที่ยวทตโทริต่อได้เหมือนกันใกล้กันหรือตอนนี้นะครับทาง TTN ไทยเที่ยวนอกเขาก็มีเปิดทัวร์นะครับมาเที่ยวทตโทริสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าไปต่างจังหวัดอาจจะรู้สึกว่ายาก
ใช่
TTN ก็มีเปิดทัวร์นะครับก็ซื้อทัวร์ได้เลยก็ไม่ต้องวางแผนเดินทางอะไรเดี๋ยวให้เขาพาไปเที่ยว
ที่พักพร้อม
พร้อมก็จะเที่ยวเหมือนโปรแกรมคล้ายๆของเราเลย
ครับผม
นะครับก็ติดตามกันได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ครับผม
ให้กับเราด้วย
ครับ
ครับผมกุ้งกิ้งก็กับลากันไปด้วยนะครับภาพจากบนเครื่องของนกแอร์ครับโอ้ไปแล้วบ๊ายบาย อันนี้ก็
กูจะบอกพวกมึงทุกคนที่ดูรายการกูอยู่กูจะให้พวกมึงกด subscribe กดแชร์
ผีสิง
ใช่